สวัสดีครับเล็กแรพเตอร์ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผม ปกติผมจะรีวิวแต่เป็นรถกระบะแต่งวันนี้ใส่สูทพามาดู Everest รุ่น Wildtrak ตัวท็อปใหม่ล่าสุดด้านหลังผมนี่เดี๋ยว มาดูว่าหลักๆเนี่ยเขามีออปชันแล้วก็สไตล์การบุเป็นยังไงด้านในตามมาเลยมา อันดับแรกเลยนะครับ กระจังหน้าเนี่ยให้อารมณ์แบบรถ Wildtrak เกริ่นก่อนนะครับสำหรับรุ่น Everest Wildtrak เนี่ยที่เขาทำมาอยากให้เป็นรถ PPV ที่มี feel เป็นแบบวัยรุ่นนิดหนึ่งก็คือให้เป็นสไตล์ Wildtrak นั่นเอง ส่วนไทเทเนียมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าออปชันหลักๆเนี่ยเหมือนกันหมด แตกต่างที่เบาะและก็ตัวสีนั่นเองก็เดี๋ยวลองดูคลิปนี้แล้วก็ลองตัดสินใจดูว่าชอบสไตล์ไหนระหว่างไทเทเนียมกับ Wildtrak คันนี้กระจังหน้านะครับจะเป็นสีเทากราไฟต์แตกต่างกับตัวไทเทเนียมตรงที่ว่า ถ้าเป็นตัวไทเทเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมใช่ไหมอันนี้ถ้าเป็นตัว Wildtrak จะเป็นสีเทากราไฟต์พร้อมกับรังผึ้งที่เป็นสีดำ piano black แบบนี้เลยให้อารมณ์แบบความหรูหราสไตล์วัยรุ่นนิดหนึ่งพร้อมกับตัวนี้นะครับโลโก้ยังมีเหมือนเดิม กล้องหน้ายังมีเหมือนเดิมนะครับอยู่ตรงจุดนี้เป็นกล้อง 360 องศาเหมือนกัน แล้วก็พิเศษกว่านั้นจะมีตัวโลโก้นูนหรือว่าตัวอะคริลิก Wildtrak สีดำด้านแบบนี้ตัดไปนะครับที่สีนี้มาเพราะว่าสำหรับรุ่น Wildtrak เนี่ยสีเหลืองหรือว่า Lux Yellow เป็น signature ของตัวรุ่น Wildtrak นั่นเอง ส่วนไฟหน้าของเขานะครับยังเป็นไฟหน้าแบบเดิม คือจะเป็นระบบแบบ Matrix LED หรือว่า Performance LED นั่นเองจะมี 2 ดวงหน้าตาเป็นแบบนี้ มีให้ในรุ่นตัวท็อปเท่านั้น แล้วก็มีไฟที่เรียกว่าไฟดวงเล็กๆตัวนี้ จุดนี้นะครับจะปรับความเข้มแสง หรือว่าความเข้มเนี่ยตามความเร็วตัวรถนั่นเอง ส่วนไฟ daylight ก็ยังเป็นรูปตัว C แบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นรถเดิมๆที่เพิ่งลงมายังไม่ได้ตกแต่งอะไร ส่วนเซ็นเซอร์หน้านะครับเขาก็มีมาให้ 6 จุดเท่ากัน ใช่ไหมนี่ 6 จุดด้านข้าง 1 2 3 4 5 6 หน้า 6 หลัง 6 ก็ถือว่าเป็นเซ็นเซอร์รอบคันรอบคันเนี่ยมีทั้งหมด 12 จุด ไฟตัดหมอกมีเหมือนเดิมนะครับ เป็นแบบสีขาว LED แบบนี้เลย แล้วก็ด้านหน้าเนี่ย อีกจุดหนึ่งที่เหมือนกันก็คือจะเป็นตัวกล่องเรดาร์ที่ทำงานเป็นระบบ Adaptive Cruise Control แบบถึงจุดหยุดนิ่งนั่นเอง แล้วก็ตัวคางก็เป็นสีเงินแบบนี้ พร้อมกับมีห่วงเหมือนกันนะครับ ที่เป็นห่วงลากลากได้ประมาณ 3 หรือว่า 3.5 ตัน 3,000 กว่ากิโลนั่นเอง แล้วก็พลาสติกข้างล่างตัวแคร้งข้างล่างก็เป็นสีดำด้านแบบนี้ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวรถความกว้างเท่ากัน แล้วก็ตัวนี้เป็นสีที่มีเฉพาะในรุ่น Everest Wildtrak เท่านั้นมา ต่อมาเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันซุ้มล้อคิ้วล้อจะเป็นสีงาเทากราไฟต์แบบเงาๆแบบนี้นะครับ จะเป็นสไตล์ในรุ่น Wildtrak เลย ก็คือถ้าเป็น Wildtrak เนี่ยเขาจะให้อารมณ์แบบเทากราไฟต์ทั้งคันใช่ไหมอันนี้ Everest ก็จัดเป็นสไตล์นั้นไปเลย พร้อมกับล้อแม็กนะครับเป็นขอบ 20 เท่ากัน แต่ว่าลายเนี่ยจะเปลี่ยนนี่มาดูลายกัน เป็น 6 หมุดนะครับ มีโลโก้ Ford เหมือนกันขอบ 20 เหมือนกัน แล้วก็ช่วงล่างเป็นแบบหวัดลิงก์เหมือนกันนี่ จะเป็นคลิปด้วยสีเงินออกด้านๆแบบนี้เลยลาย อันนี้ผมเรียกเองนะ จะคล้ายๆตัวดอกไม้นิดนึง นี่จะเป็นลายแบบนี้เลยพร้อมกับยางที่เป็นยางขอบ 20 เหมือนกัน ตัวยางเนี่ยเป็น 255 นะครับ หน้ายาง 255 แก้ม 55 อ่าง 20 เป็นตัว Goodyear Wrangler ก็เป็นตัวเทพเหมือนกันสำหรับยางวิ่งถนนดำหรือว่า Highway Terrain นั่นเอง ก็ถ้าใครอยากแต่งก็แนะนำเปลี่ยนยางก็โอเค ใส่เป็น 265 ปุ๊บ รถเนี่ยจะดูเต็มก็ทรงน่าจะมาสวย อันนี้ยังไม่ได้แต่งนะครับ แต่ถ้าแต่งคันแรกต้องที่ผมแน่นอน Ford เกษตรนวมินทร์เดี๋ยวมีแต่งให้ดูทั้ง Stormtrak XLS แล้วก็ Everest Wildtrak มาต่อมาเลย มีโลโก้คำว่า Bi Turbo นะครับ พร้อมกับขลิบด้วยสีเทากราไฟต์เหมือนกันไทเทเนียมจะเป็นสีโครเมียมใช่ไหมอันนี้เป็นเทากราไฟต์นะครับ ส่วนหูกระจกก็เป็นเทากราไฟต์พร้อมกับมีกล้องนะครับ 360 องศาอยู่ด้านล่างเหมือนกัน รอบคันเลยดูได้ทั้งมุมสูง มุมมองหลังปกติ หรือว่ามุมข้างเนี่ยเลือกดูได้หมดไฮเทคเหมือนกันออปชันอะไรเหมือนกันหมดบันไดข้างก็เป็นสีดำตัดกับสีเงินแบบนี้ พร้อมกับโลโก้ตัวนูน Wildtrak แบบนี้สีดำด้านไป เป็น smart keyless นะครับ ตัวนี้ระบบเหมือนกันเลย ราวหลังคาเป็นสี เงินออกซาตินตัวนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มเป็นรถเดิมๆเลย นี่มันจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายนะครับก็จะเป็นทรงแบบไฟแบบเดิมเป็นแบบ LED คาดไป มีกล้องหลัง มีโลโก้ Wildtrak เสริมมานะครับ โลโก้ก็จะมีทั้งหมด 3 จุดด้านหน้าด้านข้าง แล้วก็ด้านท้ายเซ็นเซอร์หลังมีให้ 6 จุด พร้อมกับตัดดำด้านไปแบบนี้นะครับ สไตล์ก็ให้ลมแบบ ตัดดำด้านไปนี่ อันนี้ก็เป็นสีดำด้านนะครับ ยางอะไหล่จะอยู่ด้านล่างสำหรับตัวนี้นี่ดูช่วงล่างกัน โช้คก็จะเป็นช่วงล่างแบบวัดลิงก์นี่ โช้คเทพ ปีกนกเทพนะครับ บอกเลยเป็นรถ PPV ที่ให้อารมณ์แบบ SUV มากพอสมควรเดี๋ยวไปดูที่นั่งกันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งให้ดู มาแถว 3 ก่อนแล้วกัน อันนี้ผมนั่งให้ดูเลยว่ามันนั่งได้ไหม อันนี้ผมสูง 170ถ้วนนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู ปึ๊บนี่เราจับตรงนี้ตอนขึ้นแล้วก็เหยียบบันไดเอาตัวเข้าไปปึ๊บ อันนี้ผมนั่งมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ headroom 170 ก็ได้ประมาณนี้ ถ้าสำหรับ 175 180 เบาะหลังจะนั่งไม่ได้ อันนี้นั่งได้ไม่ได้ผมพูดตรงๆเลย เพราะว่าเบาะแถว 3 เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้งานกันสำหรับเด็กหรือว่าคนตัวเล็กผู้หญิงอะไรพวกนี้ใช้งานได้อยู่ อันนี้ผมสูง 170 headroom ก็เกือบจะพอดี สมมุติถ้าล็อกมาขาผมจะเป็นยังไง ก็พอดีอาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ขามันก็จะเยื้องๆพอดีหน่อย อาจจะต้องปรับแถวหน้าขึ้นไป ให้ผมนิดนึงมา ปึ๊บออกมาก่อน แต่ก็เข้าออกยากพอสมควรสำหรับแถว 3 ก็เป็นปกติสำหรับรถ PPV อยู่แล้ว เดี๋ยวผมนั่งแถว 2 ให้ดูอีกนิดนึง แถว 2 ไม่ต้องพูดถึงเลย สบายแน่นอนอยู่แล้ว นี่ นั่งได้แบบเต็มๆ มี sunroof moonroof ครบ มีแอร์ มีไฟ ตรงนี้ด้วย นี่ ดีไซน์ก็เรียบหรู สไตล์ Everest Wildtrak ร้อยด้วยด้ายสีส้ม มีไฟ ambient ด้วย นั่นเอง นี่เป็นบุด้วยด้ายสีส้มนะครับ เดี๋ยวไปดูที่คนขับกันว่าเป็นไง นี่เลยเบาะไฟฟ้าเบาะหนังร้อยด้ายสีส้มมีโลโก้ปัก Wildtrak เหมือนกัน นี่เรียกง่ายๆว่าเป็นกระบะ Wildtrak ที่แปลงเป็นตัวชุด Everest เลย ครบเครื่องนะครับ ไฟหน้าก็เป็น auto matrix อยู่แล้ว เราเปิดออโต้เนี่ย ไฟสูงไฟต่ำเดี๋ยวเขาจัดการให้เอง ไม่ต้องห่วงตรงนั้นเลย แล้วก็พวงมาลัยเป็นไฟฟ้า 100%อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าตัวนี้จะเป็นร้อยด้ายสีส้มแบบนี้ มี Adaptive Cruise อยู่ฝั่งซ้าย แล้วก็ควบคุมหน้าจอฝั่งขวา หน้าปัดผู้ขับขี่เนี่ยเป็น 12 นิ้วเหมือนกัน ตัวนี้อาจจะไม่มีกุญแจนะครับ เลยไม่ได้กดให้ดู หน้าจอกลางก็เป็น 12 นิ้ว ใช่ไหมตัวนี้หน้าจอกลางเป็น 12 นิ้วนะครับ เป็นแบบ Sync 4A เหมือนกัน Apple CarPlay Android Auto ไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวใช้ได้แบบไม่ต้องใช้สาย เป็นเกียร์ e-shifter เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น 10 สปีด 210 แรงม้า เครื่อง 2.0 ดีเซลเลย 500 นิวตันเมตร แล้วก็มีปุ่มปรับขับ 2 ขับ 4 ตัวนี้ปรับได้ทั้งหมด 6 โหมดการขับขี่นะครับ แล้วก็สามารถถอยจอดเข้าช่องได้เองสำหรับตัวนี้ก็สรุปรวมๆก็คือยังเป็นตัวท็อปอยู่ในรุ่น Everest Wildtrak นะครับสำหรับคันนี้ใครชอบแบบไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ หรือสนใจรุ่นไหนทักมาได้นะครับ ทั้งเพจเล็กแรพเตอร์หรือว่าแอดไลน์ผมมาก็ได้ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ ID Line ให้ทางใต้คลิปหรือโทรมาเลย 0836169983 นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เดี๋ยวมีรถหล่อๆมาแต่งให้ดูอีกเพียบแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ